ร่วมยินดีขึ้นบ้านใหม่เป็นคนแรกๆเลยนี่
ไปเห็นแล้วแต่ว่าเขาอาจจะมีขึ้นบ้านใหม่มีไหมน่าจะมีทำขึ้นบ้านใหม่แต่
ถามใครอันเนี้ย
ตามคน <laughs> น่าจะมีแต่ว่าไปแล้วไปดูมาแล้วเมื่อวานว่าจะไปหาซูรูแต่ว่าซูรูไม่อยู่
อ๋อโอเค <laughs> ไปดูมาแล้วเออ
เหมือนพ่อแม่เขาเอาไป
อ๋อ
เที่ยว
อ๋อ
ตอนนั้นก็เลยแบบอดเจอ
เออแล้วนั้นไปเห็นบ้านเขาเป็นไงบ้าง ดีไหมบ้านเขาสวยไหมชอบไหม
เข้าไม่ได้เพราะว่าโดนล็อกพ่อแม่ตอนนั้นอ่ะ
ไม่มีใครอยู่เหรอ
เออตอนนั้นไปส่งหยินแล้วหยินกำลังจะเข้าบ้าน
อ่า
เข้าล็อก เข้าไม่ได้ก็เลยต้องไปกินข้าวแล้วสรุปไม่ได้เข้าไปในบ้าน
เออ อ่ะแล้วหญิงก็ไม่ได้เข้าด้วยเหรอ
ไม่ได้ เข้าบ้านตัวเองไม่ได้ด้วย
ไม่มีใครเข้าบ้าน ก็
ไม่มีใครอยู่
ก็คือเข้าบ้านหญิงไม่ได้
ไม่ได้
เออเราก็เลยไม่ได้ยังไม่ได้เข้าไปดูในบ้าน
ไม่ได้เข้าไปดู
มีเขามาปรึกษาเราไหมตอนที่เขาซื้ออะไรเงี้ย แต่เขาซื้อก่อนเรานี่ใช่ไหม
เออเขาซื้อของเราไม่ได้ปรึกษาเรา
การออกแบบล่ะเราแบบเรียนด้านนี้มาเขามีแบบขอคำปรึกษาเราไหม
ไม่มีเลยเขาแบบน่าจะเป็นสไตล์จ้าง
เออ
interior
อ่า
มาดูแล เราก็มีสไตล์ของเราไงแบบ clean ๆถ้าเกิดเราไปเขาคิดว่าเขารู้แหละว่าถ้าเกิดเราไปอ่ะเราก็จะแบบเน้นฟังก์ชันเลย
อ่าอ่า เออชอบอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนเขา
เออชอบอีกแบบเรียบๆอะไรเงี้ยแต่ว่าของหยินมันจะเป็นสไตล์น่าจะเป็นเท่ๆหรูๆอะไรเงี้ยเพราะว่าส่องไปในบ้านก็จะเป็นแบบ
อืม
สไตล์หินอ่อนสไตล์ทองอะไรเงี้ยเออ
เหรอ แพงเรียบหรูดูแพงอย่างนี้เหรอ
เรียบหรูอะไรเงี้ยเราเป็นสไตล์แบบ
อ๋อ
มินิมอล
อ่า
แบบว่านิ่งๆเน้นฟังก์ชันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเน้นการใช้สอย
ใช่ครับ
ไม่เน้นการตกแต่ง
ตกแต่งอยู่แต่ว่ามันจะเป็นสไตล์อบอุ่นน่ารักน่ารักเน้นไม้เน้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า จุดไฟจุดไฟในบ้านจุดไฟในบ้าน เออ
<laughs> ก็ไม่หมดเลย
อังโลอะไรเงี้ยเออมันอุ่นๆในบ้าน
อ๋อเอา
เออ
พอได้ฮะ
<laughs> ไม่ต้องปล่อยไปก่อนปล่อยไหล
เออครับไหลไป
เอออันไหนใช้ไม่ได้ก็ตัดทิ้ง แล้วเราจะซื้อของอะไรให้น้องเขาไหม
<laughs>